สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะกลุ่มโครงงานการศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพของแผ่นกรองหน้ากากอนามัยที่สามารถย่อยสลายได้จากเส้นใยใบสับปะรดค่ะ ซึ่งมีสมาชิกดังนี้นะคะ
สวัสดีครับ ผมนายอธิเทพสอนแผงครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวกัญญตา ศรีกาค่ะ
และดิฉันนางสาวกมลทิพย์ พงศ์สุขันธ์ค่ะ ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันค่ะหน้ากากอนามัยค่ะเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ การสวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ ทำให้เกิดปริมาณขยะหน้ากากอนามัยที่ถูกใช้แล้วมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นค่ะทำให้เกิดเป็นปัญหาการกำจัดขยะที่ ไม่ถูกวิธีแล้วก็เป็นอันตรายนะคะ เนื่องจากเป็นขยะติดเชื้อค่ะ และหน้ากากอนามัยนะคะ อีกทั้งยังเป็น มีสินค้าที่เป็นราคาสูงค่ะทำให้เกิดการผลิตหน้ากากผ้าเพื่อใช้ทดแทนหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ค่ะ ผู้จัดทำนะคะจึงได้ทำแผ่นกรองหน้ากากอนามัยจากเส้นใยใบสับปะรดค่ะ เนื่องจากเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็มีคุณสมบัติคล้ายของกับฝ้ายค่ะ สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติค่ะ แล้วก็อีกทั้งยังเป็นการยืดอายุการใช้งานของหน้ากากอนามัยได้ค่ะ สามารถเพิ่มความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานในการสวมใส่หน้ากากผ้าค่ะ ปัญหานะคะในปัจจุบันค่ะได้มีปริมาณหน้ากากอนามัยที่ถูกใช้แล้วเป็นจำนวนมากค่ะทำให้เกิดเป็นปัญหาในการจัดการขยะที่ไม่ถูกวิธี แล้วก็ส่งผลให้เกิดขยะติดเชื้อเป็นปริมาณเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่งผลให้เกิดการผลิตหน้ากากผ้าเพื่อใช้ทดแทนหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ แต่ว่ายังมีประสิทธิภาพไม่มากพอค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพของแผ่นกรองหน้ากากอนามัยจากเส้นใยใบสับปะรดในแต่ละอัตราส่วนค่ะ ขอบเขตการศึกษานะคะทำการศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพของแผ่นกรองหน้ากากอนามัยจากเส้นใยใบสับปะรดสายพันธุ์ปัตตาเวียค่ะ สมมติฐานนะคะ แผ่นกรองหน้ากากอนามัยจากเส้นใยใบสับปะรดแต่ละอัตราส่วนมีประสิทธิภาพแตกต่างกันค่ะ ค่ะสำหรับตัวแปรค่ะ ตัวแปรต้นนะคะ แผ่นกรองหน้ากากอนามัยจากเส้นใยใบสับปะรด แล้วก็แผ่นกรองหน้ากากอนามัยจากเส้นใยใบสับปะรดที่ผสมกับกระดาษชำระในอัตราส่วน1:1 แล้วก็1:2 ค่ะ ตัวแปรตามนะคะก็คือประสิทธิภาพของแผ่นกรองหน้ากากอนามัยจากเส้นใยใบสับปะรด แล้วก็ประสิทธิภาพของแผ่นกรองหน้ากากอนามัยจากเส้นใยใบสับปะรดที่ผสมกับกระดาษชำระในอัตราส่วน1:1 และ1:2 ค่ะ ตัวแปรควบคุมนะคะ คือกระดาษแล้วก็วิธีการขึ้นรูปของแผ่นกรองหน้ากากอนามัยในแต่ละอัตราส่วนค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่พวกเราใช้นะครับ มีดังนี้นะครับ ครับสำหรับวิธีการดำเนินการทดลองนะครับ กลุ่มของพวกเราได้แบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการเตรียมเส้นใยสดนะครับ โดยเริ่มจาก 1. ทำการนำใบสับปะรดดิบ มาทำการคัดเลือกใบที่มีลักษณะสมบูรณ์ แล้วก็ทำความสะอาด หลังจากนั้นตัดให้มีขนาดตามที่ต้องการนะครับ 2. ทำการอบใบสับปะรดด้วยอุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียสนะครับ 3. เตรียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น 10% โดยมวลต่อปริมาตร 4. นำใบสับปะรดไปต้มพร้อมกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่อุณหภูมิ 250 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 1 ชั่วโมง 30 นาที หลังจากนั้นทำการล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าครับ 5. นำเส้นใยที่ผ่านการล้างทำความสะอาดแล้วไปอบด้วยอุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียสอีกครั้ง 6. นำเส้นใยที่ผ่านการอบไล่ความชื้นแล้วไปปั่นพร้อมกับกระดาษชำระให้มีขนาดเล็กลง ขั้นตอนที่ 2 ครับ การขึ้นรูปแผ่นกรองสำหรับหน้ากากอนามัยแบบผ้า 1. เตรียมภาชนะสำหรับบรรจุน้ำเพื่อใช้ในการเกลี่ยเส้นใย 2. นำตะแกรงตะข่ายถี่วางลงบนผิวน้ำ หลังจากนั้นทำการเทเส้นใยลงบนตะแกรงและทำการเกลี่ยให้มีขนาดความหนาเท่าๆกันทั่วทั้งแผ่น 3. ยกตะแกรงขึ้นจากผิวน้ำแล้วนำไปตากแดดเพื่อไล่ความชื้นเป็นระยะเวลา 12 ชั่วโมง และ 4. ทำการลอก แผ่นกรองออกจากตะแกรง หลังจากนั้นนำไปตัดให้มีขนาดตามที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ การทดสอบประสิทธิภาพของแผ่นกรองหน้ากากอนามัยจากเส้นใยใบสับปะรด 1. ทำการชั่งมวลทั้งก่อนและหลังทำการ ทดสอบการดูดซับความชื้นนะครับ 2. หยดน้ำในปริมาตร 1 ซีซี แล้วนำ แผ่นกรองไปชั่งมวลด้วยเครื่องชั่งมวล 3. ทำการคำนวณหาผลต่างมวลของแผ่นกรองหน้ากากอนามัยทั้งก่อนและหลังทำการทดสอบครับ 4. ทำการทดสอบประสิทธิภาพการกรองฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ถึง PM 10 ด้วยเครื่องทดสอบประสิทธิภาพการป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก 5. ทำการทดสอบคุณสมบัติทางกายภาพของแผ่นกรอง โดยนำตัวอย่างของแผ่นกรองครับไปส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง เพื่อศึกษาโครงสร้างพื้นผิวของแผ่นกรองนะครับ
ค่ะสำหรับผลการทดลองนะคะ ตารางนี้นะคะก็จะเป็นตารางที่ 4.1 เป็นตารางที่แสดงผลการทดสอบการกรองฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ถึง PM 10 หรือควันธูปค่ะ โดยเราจะแบ่งการทดสอบออกเป็น 2 ชุดนะคะ โดยชุดที่ 1 ก็จะเป็น วัดโดยที่ยังไม่จุดธูปค่ะ ชุดที่ 2 ก็คือวัดหลังจากที่จุดธูปแล้ว โดยในแต่ละชุดนะคะ เราก็จะทดสอบโดยการที่เราจะไม่ใส่แผ่นกรองหน้ากากอนามัย ใส่แผ่นกรองหน้ากากอนามัยที่ทำจากเส้นใยใบสับปะรด 60 กรัมต่อน้ำ 1 ลิตร ใส่แผ่นกรองหน้ากากอนามัยที่ทำจากเส้นใยใบสับปะรด 40 กรัม กระดาษชำระ 20 กรัมต่อน้ำ 1 ลิตรค่ะ ค่ะสองตารางนี้นะคะ ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบระหว่างก่อนจุดธูปแล้วก็หลังจุดธูปค่ะ โดยจากตารางนะคะ จะทำให้เราสามารถทราบได้ว่าแผ่นกรองหน้ากากของเรานะคะ สามารถดักจับฝุ่นละอองได้มาก แล้วก็ทำให้มี ฝุ่นนะคะผ่านแผ่นกรองหน้ากากอนามัยของเรานะคะ ได้น้อยนะคะ โดยจะสังเกตได้ว่าแผ่นกรองที่ทำจากเส้นใยใบสับปะรดที่ผสมกระดาษชำระนะคะ สามารถดักจับฝุ่นละอองได้ 275 ไมโครกรัม แผ่นกรองที่ทำจากเส้นใยใบสับปะรดสามารถดักจับฝุ่นได้ 107.2 กรัม ส่วนที่ไม่ใส่แผ่นกรองเข้าไปจะมีฝุ่นผ่านเข้าไปได้ 384.4 ไมโครกรัม ค่ะตารางต่อมานะคะ ก็จะเป็นตารางแสดงผลการทดสอบการดูดซับความชื้นของแผ่นกรองหน้ากากอนามัยค่ะ โดยเราก็จะแบ่งการทดสอบออกเป็น 2 ชุดเหมือนเดิมค่ะ โดยชุดที่ 1 เราจะวัดมวลของแผ่นกรองก่อนที่เราจะหยดน้ำ ชุดที่ 2 ก็คือวัดหลังจากที่เราหยดน้ำลงไปแล้ว โดยเราจะใช้แผ่นกรองหน้ากากอนามัยชุดละ 6 แผ่นค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบให้เราเห็นนะคะว่าแผ่นกรองหน้ากากอนามัยของเรานะคะ มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำที่มากค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการศึกษาโครงสร้างของเส้นใยนะคะ เมื่อเรานำเส้นใยของเรานะคะ ไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ค่ะ โดยรูปแรกนะคะ เราจะส่องด้วยกำลังขยาย 4 เท่า รูปที่ 2 เราส่องด้วยกำลังขยาย 10 เท่า และรูปที่ 3 เราส่องด้วยกำลังขยาย 40 เท่าค่ะ ในส่วนของการสรุปและการอธิบายผลการทดลองนะคะ จากการดำเนินการศึกษาและการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของแผ่นกรองหน้ากากอนามัยนะคะ ระหว่างแผ่นกรองจากเส้นใยใบสับปะรดเพียงอย่างเดียวนะคะ แล้วก็แผ่นกรองจากเส้นใยใบสับปะรดผสมกระดาษชำระ พบว่าแผ่นกรองหน้ากากอนามัยจากเส้นใยใบสับปะรดเพียงอย่างเดียว สามารถกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรวจวัดค่าฝุ่นละอองขนาดที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ 79.4 ไมโครกรัม แผ่นกรองหน้ากากอนามัยจากเส้นใยใบสับปะรดผสมกระดาษชำระ สามารถตรวจวัดค่าฝุ่นละอองที่ได้จากระบบก็คือ 131 ไมโครกรัมค่ะ พิจารณาผลต่างของมวลแผ่นกรองหน้ากากระหว่างก่อนและหลังการทดสอบพบว่าแผ่นกรองจากเส้นใยใบสับปะรดเพียงอย่างเดียวสามารถคำนวณผลต่างของมวลแผ่นกรองระหว่างการทดสอบหลังสอบเท่ากับ 0.0574 กรัม แผ่นกรองจากเส้นใยใบสับปะรดผสมกระดาษชำระ สามารถคำนวณผลต่างของมวลแผ่นกรองระหว่างก่อนและหลังเท่ากับ 0.0594 กรัม ดังนั้น แผ่นกรองจากเส้นใยใบสับปะรดมีความสามารถในการดูดซับความชื้นได้น้อยที่สุด คณะผู้จัดทำนะคะ ได้มีการวิเคราะห์ผลการทดสอบทั้งสองประเด็นสามารถสรุปได้ว่าแผ่นกรองจากเส้นใยใบสับปะรดปริมาณ 60 กรัม เมื่อนำไปขึ้นรูปเป็นแผ่นกรองแล้วสามารถดูดซับความชื้นได้น้อยที่สุด เหมาะสมกับการนำไปใช้ควบคู่กับหน้ากากอนามัยได้จริง และมีประสิทธิภาพในการกรองอนุภาคฝุ่นละอองขนาดเล็กได้มากที่สุดค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ